เขาปิดจ้อย ต้องมากลางวัน ถ้าไม่มากลางวันก็วันหลังก็จะซื้อ ซื้ออ่ะ ซื้อขนมปัง มาให้อาหารเป็ดอาหารปลาอาหารนกพิราบนี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นเป็ดไหม เป็ดน้อยเป็ดน้อย โอ้ยซูมใกล้ๆแล้วกล้องมันจะสั่นดูดูดู เป็ดน้อยเป็ดน้อยเป็ดน้อย เป็ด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  นี่มันเล่นน้ำดูดูมันเล่นน้ำสองตัว ซูมใกล้แล้วกล้องมันสั่นไงขอโทษนะคะ ถ้าตาลายดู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  เป็ดน้อย ลอยน้ำเล่น ฝั่งนู้นก็มีปลา ปลาตัวใหญ่มาก เป็ด เขามาเดินออกกำลังกายกันดู นี่ มีซากุระย้อยนะพี่ดุด นี่ ถ้าเป็นหน้าซากุระนะมันไม่มีใบ มันจะมีแต่ดอกนะ นี่เป็นซากุระน้อยนี่นี่นี่เป็นเนี่ย มันจะเป็นดอก มันจะเป็นดอกแล้วก็ย้อยย้อยย้อยลงมาเหมือนเหมือนน้ำตก
Bữa tôi chụp là dám đó mày ngủ chắc.
นู่น นู่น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  ไปต่อไปต่อ
Quá trời màu.
โอ้นู่นในเมืองกำลังเปิดไฟเห็นไหมสวยไหม ฟองน้ำ ฝั่งนี้ก็เป็นทางรถนะ ที่ดูดฝั่งนี้เป็นทางรถนะ ตรงนี้ก็เป็นสะพานลอยนะเขาห้าม เอ่อเขาทำสะพานลอยให้คนเดินเดินข้ามใช่ไหม สะพานลอยก็กว้างเห็นไหมนู่นนู่นนู่นสะพานลอย นี่ ข้างล่างข้างล่างข้างล่างรถเยอะนะมีรถไฟด้วยมี มีรถเยอะด้วย เขาห้ามข้ามเดี๋ยวรถ เกิดอุบัติเหตุแล้วเขาจะชนใช่ไหม
À, ba mẹ đi chơi đó cái ba mẹ bên TikTok ba bị quay ba bị giới thiệu
ไปต่อไป ต่อ ดาว่าจะไปฝั่งนู้นน่ะมันเป็น สวนสวนสนุกนั่งเล่นสวยนะมีดอกไม้มีอะไรด้วย แต่ว่า
Nói gì
เขาปิด เขาปิดปรับปรุง
kiếm tiền đó mẹ.
เขาปิดปรับปรุงค่ะเห็นไหมถนนถนนก็ ถนนแตกถนนแยกเห็นไหมแผ่นดินไหวเห็นไหม เป็นแผ่นดินไหวแล้วเนี่ยเขาจะปิด เขาจะปิดซ่อม แล้วสวนสาธารณะมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อใช่ไหม เวลาคนมาเดินมาเที่ยวใช่ไหม คนก็จะตกหลุมเกิดอุบัติเหตุ แล้วหลวงเขาก็จะเสีย เงินใช่ไหม เขาปลอดภัยไว้กว่าเสียน้อยดีกว่าเสียมากใช่ไหม นี่ถ้าเป็น นี่ต้นนี้นะ ดูต้นนี้นะเนี่ยถ้าเป็นฤดูใบไม้ผลินะ ใบมันจะออกสีเหลืองแล้วก็ออกสีแดงสวยมากพี่ดุด ต้องมาหน้าอ่าเดือนสิบสองเดือนสิบสอง เดือนอะ โอ้เดือนสิบสองดาคงไม่ได้มาปีนี้เพราะว่าจะกลับไปเยี่ยม จะไปเที่ยวเมืองไทยนี่นี่นี่ดูดูนี่เห็นไหม ดูใบมันนะ ถ้า ถ้าเป็น ถ้าเป็นเอ่อ ถ้าเป็นเอ่อเข้าหน้าหนาวเข้าหน้าหนาวใช่ไหม แล้วมันใบมันก็จะเปลี่ยนเป็น สีเหลือง พอเปลี่ยนเป็นสีเหลืองแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงดูดิมีหมากด้วยเห็นไหมหมากมันเห็นไหม เฮ้ยเห็นหมากมันไหมเห็นไหมนี่นี่หมาก นี่นี่นี่หมากมันเห็นไหมหมากมันมีหมากด้วยนี่เห็นไหม เนี่ยหมากมันกินไม่ได้นะ แต่มันน่ารักน่ารักไหมคะเดี๋ยวดูดูดูหมากมันนี่นี่นี่ นี่นี่หมากมันนี่เห็นไหม นี่หมากมัน น่ารักน่ารักหมากมันเนี่ย ดูเลย ทำไมมีสองหมากเองอ่ะ ทำไมมีสองหมากเอง ลูกมีลูกสองลูกเองนี่นี่ลูก ลูกหนึ่ง อันนี้ก็ลูกหนึ่งดูดิ ดูดิ ดูดู โอ้โอ้โอ้ยุงมาแล้ว ดูน้ำขุ่นเพราะว่าเขาจะซ่อมแซมไงที่จริงน้ำใสนะ สวัสดีค่ะเบาคำละดูแมงหวี่เยอะแยะเลยอู้ดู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  ดูน้ำพุเอาเอาเอา นี่ น้ำพุน้ำพุเขาจะจุดทุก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 สิบ ทุกสิบนาทีเขาจะจุดนี่เห็นไหมน้ำพุน้ำพุน้ำพุกลางกลางบึงเห็นไหม สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ดูด้วยนะคะดูดูดูน้ำพุสวยไหม ดาซูมกล้องมันเลยสั่นเห็นไหม ซูมซูมโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ดายืนอยู่ไกล เดี๋ยวไปอยู่ฝั่งนู้นใกล้ๆถึงจะสวยเดี๋ยวเขาก็จุดอีก เดี๋ยวเขาเปิดน้ำพุอีกแล้วกลางคืน เดี๋ยวมืดมืดอีกหน่อยนะ มันจะมีไฟอยู่กลางน้ำพุอ่ะจะสวยนะเดี๋ยวค่อยคอยดูนะคะ คอยดูคอยดู